บ้านโปง่งที่นี่สถานีบ้านโปง่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโปง่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถางชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโปง่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถ ที่167ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีกันตังขาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของข,องขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้สถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีชะอําเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ,บ,บค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบ